สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม โอ้วันนี้นอนหลับแล้วครับพี่น้อง มาเจอรถตัวเองแล้วนอนหลับแล้วครับ อยู่กับผมมงคลซาวด์ อ่า Studio นะครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่อ่า อู่โมเดิร์นบัสนะครับ อู่โมเดิร์นบัส อ่าบ้านโป่งราชบุรีนะครับ
เดี๋ยวแต้มก่อน
วันนี้พามาอัปเดตรถอ่าของผมหน่อยนะ
The Bluetooth device is ready to pair.
โอ้วันนี้ก็อาจจะยุ่งๆหน่อยครับ เพราะว่า พอดีมากับเสี่ยปรีชาครับ สวัสดีครับเสี่ย <laughs> เสี่ยใจดีครับ พาแวะมาชมรถด้วยวันนี้ <laughs> นะครับบองดำก็มาครับผม
เหล็กตรงนี้นะครับเหล็ก ยอดมาก
มาอัปเดตครับ อัปเดตโครงสร้างครับพี่น้องว่า อู่นี้เขา ราคาที่ผมเสียไปเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ผมมาเจอตัวจริงแล้วแบบโอ้โห เต็มร้อยมากครับ เต็มร้อยมาก บางดำครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ นอนหลับแล้วครับวันนี้
อาจารย์มงคลได้รถที่โอเคมากเลยนั่นนี่
<laughs> สุดยอดเลยครับ
เนาะ
อืมเกิน
ดูเหล็ก ดูแค่เหล็กเหล็ก
มันมันเกินเกิน
บนคัสซีอ่ะ
มันเกินจากที่ผมคิดไว้ครับ
อ่า
อ่า ดูครับ
ดูการค้ำยันให้ก็ได้
ดูการดามครับ ห้อยคัสซีนี่ห้อยมาสองตัวเลยนะ เป็นเหล็กรางด้วยครับ เหล็กรางนะครับ ดูการดามการยันทุกจุดแบบ
ก็เหลือแค่
สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาอะไรนะ
นะครับ
ออกแบบจากคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
แล้วมา
มาตัดเปะ
มา มาแปะเลย
ครับผม
มาแปะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพวกไอตีโป่งใช่ไหม
ใช่ ครับครับ
ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ
อืม
อันนี้ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณสี่สิบ
ประมาณสี่สิบได้ครับ เดี๋ยวพาชมบันไดครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นบันไดขึ้นนะครับ บันไดขึ้นก็จะเป็นแบบ โอ้โห รถบัสรถทัวร์เลยนะครับ อืม ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ นี่แจ๋วเลยครับ ห้องเครื่องปั่นไฟครับฝั่งนี้ แล้วก็ อ่าไม่มี ไม่มีบูธข้างนอกนะครับ ไม่มีบูธข้างนอกนะครับ ก็จะเป็น บูธเขาเรียกว่าอะไรนะ บานพับมันจะหลบอยู่ด้านในนะครับ โอ้โครงสร้างแบบ สุดยอดมากครับ
ที่แน่นอน
เกินที่ผมคิดไว้มากเลยครับโครงสร้างดูครับ ตัวนี้ก็อ่า เฮียก็บอกว่าเป็นตัดเครื่อง ซี เอ็น ซี มามาเป็นตัวยึดกับโครงนะครับ ตัวนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนรถนะครับ เราสามารถถอดน็อตนี้ออกได้แล้วก็เปลี่ยนรถยกโครงออกขับรถออกได้เลยนะครับ น็อตแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ถ้าได้ถ้าได้ถ้าได้ประตูตรงนี้ด้วยนะพี่น้องนะครับไว้ maintenance ข้างในเครื่องปรุงครับพวก
สุดๆครับ
คัปเปอร์พวกสายสัญญาณนะครับถ้าได้ประตูตรงนี้ด้วยเหมาะเลยครับ ไป
ความสูงของผมเฮียบอกว่าน่าอยู่ประมาณ
เหมาะ
ผมเพราะว่าผมทำเผื่อเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้อะ
เออ ถูกใจอาจารย์มงคลแล้วครับแบบนี้
ใจมากเลยครับ
แพงไหม
โห ไม่แพงเลยครับ
มาเห็นผลงานแล้วไม่แพงแล้ว
ใช่ครับมาเห็นผลงานแล้วไม่แพงเลยครับ
คุ้มค่าเงินนะครับ
คุ้มมากเลยครับ ดูเหล็กดูอะไรที่ใช้อันนี้อันนี้แค่แค่โครงสร้างยังไม่เสร็จนะ หลังคานะครับหลังคาก็จะเป็นแบบเฮียบอกว่ามันน้ำไม่สามารถออกมาด้านข้างได้มันจะไหลมันจะมีมันจะมีร่องนะครับร่องด้านข้าง
อืม
น้ำก็จะออกด้านหน้ารถแล้วก็ด้านท้ายรถอย่างเดียว
เยี่ยมเลย
ครับ ส่วนด้านหลังยังไม่ขึ้นครับด้านหลังนะครับ
อ๋อ ดีจังเลยแฟนอาจารย์มงคล ลงท่อนี้
ดูแต่ตัวยัน ตัวยันด้านหลังครับพี่น้องอู้
โอ้ลงทุนเท่านี้คุ้มค่าเงิน
แน่นปักเลยครับ แน่นปักเลยครับ
ฟังดูอาจจะแพงนะครับอาจจะแพงแต่ว่ามาดูเนื้องานนี่แล้วนะครับ ว่าโอเคครับ โอเคสุดๆนะ
ชอบบันไดนี่แหละเหมาะมิวสิกแล้วบันไดนี่
มิวสิกก็อยากได้บันไดลัดนะ มีด้านหลังครับใส่ตู้โอเค ใช้เด็กไหม
โอ้ เอา อาจารย์นักดนตรีครับดูคลิปนี้แล้วก็เตรียมตัวไว้เลยครับผม
เตรียมจับจองรถแห่ไว้เลย
เตรียมจับจองรถแห่ได้เลยครับ
ไม่ใช่ให้ผมไปหานะอาจารย์ดนตรีนะอาจารย์ดนตรีต้องมาหาอาจารย์มงคลใช่ไหม
เพราะว่าผมหมด
เพราะว่าผมหมดเงิน
ผมหมดเงิน
ผมหมดเงินแล้วก็ อาจารย์ดนตรีรับงานได้ครับแล้วก็มาจ้างรถแห่คันนี้ไปแห่แล้วกัน
อืม ครับ ทุ่มทุนครับพี่น้องผมทุ่มทุนเลยนะครับคันนี้นะครับ
เต็ม เต็ม รอชมตอน อัปเดตถ้ามีเวลามาอัปเดตด้วยก็
โอ้โห
มาอัปเดต
ด้านหน้าโคตรเด็ดอ่ะ นี่ครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ
ไวมาก
ตอนแรกว่าจะ อุ๊บว่าจะยังไม่ถ่ายให้ชมหรอกแต่มันอดไม่ไหวครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะอะไรนะ อิบไว้ก่อนครับ อุบอิบไว้ก่อนนะครับ แต่ก็มาแล้วก็ต้องอัปเดตนะครับอัปเดต สุดๆครับ รถของผมมันสูงอยู่ประมาณสามเมตร สามเมตร สามเมตรอ่าเจ็ดสิบนะครับสามเมตรเจ็ดสิบกว่าๆประมาณนั้นครับ แต่ตอนนี้เขาค้ำรถอยู่นะครับ เขาค้ำยันรถอยู่นะครับเลยมันดูสูงครับนี่ล้อลอยเลยครับ ค้ำยันรถอยู่นะครับ ก็ต้องรอชมครับพี่น้องว่า นี่ครับดูแต่ด้านท้ายครับ <laughs> ด้านท้ายโอ้โห มาตรฐานสุดๆนี่ครับ สุดยอดเลยครับ โครงสร้าง ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่มาพร้อมกันนะครับ รถที่มาพร้อมกับผมครับ โชคทวี คันนี้แบบเตี้ยๆสวยๆเลยนะ เขาไม่เน้นไม่เน้นมากครับ เบียดหน้ากี่ใบนี่เบียดหน้าน่าจะสามใบหรือเปล่า แต่ผมหน้าหกหลังหกหน้าหกหลังเก้ายังได้เลยนะรถผม <laughs> เพราะว่า อ่าผมเน้น ผมทำเผื่อไว้เครื่องปั่นไฟตัวใหญ่ด้วยครับตัวนี้นะครับ ทำห้องเผื่อไว้ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ข้างบนก็อูบอกว่าจัดให้พิเศษเลยครับ นักดนตรีนี่ ขี่คอกันเล่นได้เลยนะข้างบน <laughs> อ่าพื้นที่สูงครับสูงนะครับ อ่ะ จวดจวดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ ผมเอามาตอนวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหานะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าหรือเปล่านะ โอ้ยี่สิบกว่าวันครับพี่น้องได้ขนาดนี้แล้วครับ แต่เฮียบอกว่าอ่าตัว กระโนยเหรอ ตัว แผ่นข้างนะครับไม่นานครับแผ่นข้างเพราะว่าใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ตัดทั้งหมดนะครับ ก็วัดสเปคไปแล้วก็ใช้เครื่องตัดแป๊บเดียวครับแค่ว่าไม่กี่วันนะครับ ได้หุ้มแน่นอนนะครับ หุ้มตีโป่งแน่นอนครับ ประตู ของผมเป็น ของผมเป็น อ่าอะไรนะ เมนนวลครับระบบเมนนวลนะครับไม่มีถุงลมไม่มีระบบลมนะครับเป็นเมนนวลนะครับผมตามงบ <laughs> งบน้อยครับพี่น้องงบน้อยอยากได้ถุงลมมากครับถุงลม แต่ งบเราน้อยครับก็ไปตามงบเรานี่แหละ มีเงินก็ค่อยจัดอีกคันครับ สนำนา นี่ครับ แต่จริงๆแล้วผมว่า ช่วงล่างผมน่าจะต้องไปเสริมอีกครับเสริมโช้คนะครับ กันสะบัด เนี่ยผมชอบตรงเนี้ยโอ้โหดูครับ ดูครับ แกดามให้แบบ ไม่กระดิกเลยครับ <laughs> สุดยอดมาก ห้องเครื่องปั่นก็ใหญ่ๆเลยนะนี่ เข้าฝั่งนี้ก็ได้เข้าฝั่งโน้นก็ได้นะครับ เครื่องปั่นไฟ ฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องอ่า ห้อง power นะครับ ห้อง power นะครับ ด้านหน้าครับด้านหน้านี้เปิดได้ด้วยนะ นี่ครับเปิดไปเป็นชุดเลย เสียงกลางขึ้นด้านหน้าน่าจะได้นะ <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับผมพี่น้องนะครับ ติดตามได้เลยครับผมรถแห่มินิบัสมงคลซาวด์นะครับ ติดตามครับฝากติดตามไว้ด้วยครับผม มีการมีงานก็เรียกใช้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ หรือว่า ใครสนใจนะครับอยากรู้รายละเอียด นะครับก็ ติดต่อทาง <coughs> ติดต่อสอบถามทางอู่ได้เลยนะครับโมเดิร์นบัสนะครับโมเดิร์นบัสบ้านโป่งราชบุรีนะครับผมใครสนใจนะครับ อยากจะ ต่อรถแห่นะครับ ก็ติดต่อทางอู่ได้เลยนะครับ คุยเรื่องราคาเรื่อง นะครับสนใจก็ติดต่อทางอู่เลยนะครับผม คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ